วันพฤหัสนะคะปีนี้เลื่อยๆมาเลียงเลียง นะคะวันพฤหัสจะเป็นวันที่เลื่อยๆมาเลียงเลียงนกจินเจียงตังหมูอะไรก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสบดี วันนี้นะคะปีนี้ปี64นะคะจะเป็นปีแห่งการที่คุณนะคะระวังให้ดีนะคะมันจะเป็นปีที่คุณเลื่อยๆมาเลียงเลียงอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าคุณกำลังมีไฟในปี63มันจะต่อพ่วงมาปี64นะคะใครเกิดวันพฤหัสจำไว้ให้แม่นเลยนะคะ คุณอาจจะมีไฟในปีที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยค่ะหุยแบบกระหือรือขึ้นตำแหน่งได้โอ้โหพิชิตยอดขาย ซื้อบ้านซื้อรถ หลายหลาย อะค่ะนะคะอันนั้นก็ได้อันนี้ก็ได้ทีมงานก็หลั่งไหลโอ้ปังมากในปี63ที่ผ่านมาฟังนะคะจุดเชื่อมต่อระหว่างปี63และปี64ค่ะหลังจากเดือนเมษาไปนะคะคุณจะกลายเป็นเลื่อยๆมาเลียงเลียงนกบินเชียงไปพังอะไรก็ไม่รู้อะนะคะคุณก็จะเป็นแบบนั้นเลยด้วยภาวะแห่งดวงของปี64นะคะคนวันพฤหัสก็จะเรื่อยๆมาเลียงๆนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการเสริมให้คนวันพฤหัสนะคะต่อเนื่องกับ ของปี63นะคะที่กำลังปังกำลังรุ่งกำลังพุ่งกำลังทะยานนะคะ ต่อเนื่องกันให้คุณพุ่งทะยานต่อนะคะแต่สำหรับบางคนที่เกิดวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะในปี63กูคะขายอะไรก็ขายไม่ได้ทำอยากขึ้นตำแหน่งก็ขึ้นไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจสักเรื่องเลยแล้วแบบว่านี่ก็สุดแล้วนะก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลยสำหรับใครที่เกิดวันพฤหัสแล้วเป็นอย่างนั้นในปี63ฟังดีๆนะคะถ้าปีนี้คุณไม่ทำตามที่ครูบอกนะคะคุณลองนึกภาพนะคะปี63ยังขนาดนั้นแล้วปี64คุณจะล่วงขนาดไหนอันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องล่วงกันนะคะเราจะมาพูดในเรื่องของทำยังไงล่ะ ในเมื่อคุณยังไม่ได้ดั่งใจในปี63คุณยังขึ้นไม่ได้คุณยังทะยานไม่ได้คุณยังไม่ได้ดั่งเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณจะมาพุ่งหลังเมษาทำยังไงหรือคนที่กำลังพุ่งทะยานเลยนะคะปี63ขึ้นตำแหน่งได้บ้านได้รถซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นไปตามที่แบบปรารถนาทุกอย่างเลยแต่พอเข้าเดือนเมษาของปี64อะค่ะมันจะเกิดบางอย่างค่ะดึงทำให้ใจคุณเอื่อยเฉื่อยอะไรแบบนี้ค่ะมันจะทำให้คุณแบบพลังตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะว่าคนวันพฤหัสคุณต้องใช้อะไรในการนำทางฟังนะคะคนวันพฤหัสค่ะไปสำรวจตัวเองนะคะว่าที่บ้านคุณมีท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่ารู้จักกันไหมคะท้าวเวสสุวรรณ นะคะถ้ารู้จักค่ะ ไปหาที่บ้านคุณนะคะว่ามีท้าวเวสสุวรรณไหมคุณจะต้อง เชื่อในฤทธิ์พลังแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีสำรวจแล้วไปดูแล้วในบ้านไม่มีท้าวเวสสุวรรณให้คุณค่ะบูชาค่ะถ้าไม่ไปบูชาที่วัดก็ลองเสิร์ชหานะคะไม่ต้องใช้เงินเยอะนะคะเพราะครูไม่เน้นการใช้เงินเวลาครูบอกอะไรคุณนะคะครูจะเน้นใช้เงินให้น้อยที่สุดนะคะใช้สมองใช้สติปัญญาใช้ความสามารถให้เยอะที่สุดนะคะแต่ใช้เงินให้น้อยคุณลองไปเสิร์ชหาค่ะที่ไหนมีให้บูชาท้าวเวสสุวรรณหรือที่ไหนมีขายคุณสามารถสั่งซื้อหรือสั่งบูชามาได้แล้วค่อยเอาไปให้พระที่คุณนับถือเปิดเนตรนะคะ ไปให้ท่านเปิดเนตรหรือไปให้ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เวลาเราบูชามาจาก Facebook หรือจากช่องทางไหนก็แล้วแต่บางครั้งเขายังไม่ได้ปลุกเสกนะคะถ้าเราเชื่อเรื่องนี้เนาะบางครั้งเขายังไม่ปลุกเสกบางครั้งเขายังไม่ได้ทำพิธีเราจะต้องนำเอาองค์ท่านนะคะไปเปิดเนตรหรือไปเข้าพิธีนะคะอย่างเช่นไปเข้าพิธีที่เขามีการเปิดองค์เนตรหรืออะไรแบบนี้นะคะใครที่เกิดวันพฤหัสนะไม่ว่าดวงคุณจะปังพุ่งรุ่งแรงขนาดไหนนะคะหลังเมษานะคะจะมีบางอย่างนะคะทำให้คุณเอื่อยเฉื่อยจะมีบางอย่างทำให้คุณนะคะไปเรื่อยๆไปเรียงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะเราเป็นแม่ค้าเราจะเรื่อยๆเรียงๆไม่ได้นะคะเราจะต้องไฟลุกตลอดนะคะไฟลุกไฟแห่งความสุขไม่ใช่ไฟเผาเรานะคะไฟแห่งความสุขไฟแห่งความทะเยอทะยานไฟแห่งความไปถึงเป้าหมายนะคะยังมีความสุขและลันลาปาจิงโกะนะคะไม่มีใครไปถึงเป้าหมายแบบห่อเหี่ยวน้ำตาตกไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราจะต้องแบบฮึกเหิมนะคะ เพราะฉะนั้นวันพฤหัสค่ะถ้าคุณอยากฮึกเหิมต่อเนื่องจากปี63หรือสำหรับคนที่ดวงเอื่อยเฉื่อยมาเรียงๆตั้งแต่63คุณจะกระฉูดแน่นอนถ้าคุณไปบูชาองค์เวสสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณบูชาที่ไหนก็ได้หรือทางอินอย่างที่บอกค่ะนะคะเสร็จแล้วเราค่อย เอาไปเปิดเนตรเอาไปบูชาหรือว่าเอาไปให้พระที่เราเคารพนับถือครูบาอาจารย์ในการ ทำพิธีปลุกให้เราอะไรอย่างนี้นะคะตามความเชื่อนะคะอันนี้แม่หมอเชื่อทางนี้แม่หมอก็เอาที่แม่หมอสบายใจนะคะแต่คนอื่นไม่สบายใจแม่หมอก็ไม่ได้สนใจนะคะอ่ะโอเคไหมคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ